โอ้โห ตอนนี้ผมปิดแทบจะหมดทั้งโครงการแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ในส่วนของการทำงานนะครับ ว่าผมทำไปถึงไหนแล้วและเป็นอย่างไรบ้างครับ เพื่อให้ลูกค้าที่นั่งทำงานอยู่นะครับในทุกที่ในประเทศไทยนะครับ ได้เห็นบ้านของคุณเองนะครับ อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาที่สุดแล้วครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรื่องของการวางแผนสถานะการกู้นะครับ ในเรื่องของการได้บ้านนั้น ผมจะสลับสับเปลี่ยนให้เหมาะสมตามแผนการกู้นะครับ วันนี้นะครับ ทุกหลังของผมในโซนของเฟส 3นั้นเต็มหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือนะครับ เดี๋ยวผมนะครับ บอกลูกค้าว่ารอผมกำลังทำในส่วนของที่ดินนะครับ ในส่วนของ เฟสนู้นนะครับ ซึ่งผมกำลังจะทำสัญญาใหม่นะครับ เดี๋ยวพอผมทำสัญญาได้เมื่อไหร่ปุ๊บ แล้วผมรวมแปลงแบ่งแปลงได้อีกสัก10หลัง ผมจะมามอบบ้านให้กับลูกค้าที่ inbox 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 ทั้งไลน์นะครับ ให้ลูกค้าทุกท่านได้มีบ้านที่อยู่ใจกลางเมือง ซึ่งถ้าดวงดีได้ฝั่งนู้น หมดรอบนี้ก็คงต้อง bye bye อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมในการทำงานนะครับ โอ้โหหันมามองบ้านของคุณเบสครับ วันนี้บ้านคุณเบสก็เอาลูกนะครับ เอาช่างนะครับมาปูกระเบื้อง นะครับ โอ้โหมาปูกระเบื้องใหม่นะครับ บ้านของคุณเบสนะครับเอาช่างมาปูกระเบื้องใหม่ครับ โอ้โหสวยงามนะครับ คุณเบสทำนะครับ ในส่วนนี้นะครับปูกระเบื้องนะครับ ก็เห็นไหมครับ ไฟเปิดเต็มๆเราจัดให้นะครับ นี่คือบ้านตัวอย่างนะครับ ที่เราโอนไปแล้ว ให้กับลูกค้านะครับ นี่เห็นไหมฮะสวยงามครับเวลาแต่งนะครับ ทุกอย่างก็ออกมาสวยงามได้ทันสมัยมาตรฐานทั้งหมดและที่สำคัญอยู่ใจกลางเมืองด้วย เหล็กดีๆ เราก็จัดให้ครับไฟต่างๆล่อไป7ดวงอ่ะผมจัดให้หมดเลยเห็นไหมฮะวันนี้ลูกค้าก็นะครับมาปูกระเบื้องถูกไหมครับ โอ้โหปูเต็มทุกแผ่นเลยยอดเยี่ยมครับโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ เป็นส่วนของเนื้องานนะครับ หลังของคุณ วันนภาคุณวันนะครับ ก็คาดการณ์ว่าเดี๋ยววันอังคารนี้นะครับ ผมส่งงานเข้าระบบแล้วก็คาดว่าจะได้ประเมินไม่เกินวันศุกร์หน้าที่จะถึงอย่างแน่นอนครับ ของคุณวันนะครับ คุณกว้าง นะครับที่เหลือเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมสลับสับเปลี่ยนให้ตามคุณสมบัติของการกู้และคุณสมบัติของดอกเบี้ยของธนาคารที่มีณปัจจุบันให้อย่างแน่นอนนะครับ ผมพาเข้ามาชมในตัวบ้านขนาดกว้างๆนะครับ 25 ตารางวานะครับ แต่กว้างนะครับ หน้ากว้าง 5 เมตร ลึก 20 ว่าเป็นยังไงจอดรถกว้างๆได้ทั้งนิสสันมาร์ช1คันกระบะอีก1คันก็ยังได้ ผมเชื่อลูกค้าดูหลายคลิปของผมไปแล้ว วันนี้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ในการมีบ้านนะครับ ผมพามาชมครับ เดี๋ยวผมจะเชิญลูกค้านะครับ มาผูกเสานะครับ ผูกเสาเอกนะครับสำหรับทาวน์โฮมเนี่ยผมจะเป็นไปได้จะพยายามเชิญลูกค้ามาผูกเสาเอก มาจุดธูปนะขออนุญาตคุณตารามนะครับ คุณตารามและคุณยายพวงเพื่อเข้าอยู่นะครับ ในบ้านหลังนี้ด้วยความร่มเย็นร่มรื่นนะครับ นะครับลูกค้าดูบ้านผมไปเยอะแล้ววันนี้พาเข้ามาชมในส่วนของทาวน์โฮมระดับ 25 ตารางวาอีกหนึ่งรอบนะครับดูรีวิวผมแล้วสนุกสนุกดูไปเรื่อยๆนะครับกว้างๆโปร่งๆนะครับดูกี่ครั้งเบื่อไหมครับอาจจะไม่เบื่อเพราะผมมีอะไรใหม่ๆมาให้ลูกค้าได้ชมอย่างตลอดเวลาแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับคนที่ติดปัญหาเรื่องการกู้ที่ผมนะครับวางสลับสับเปลี่ยนสถานะเครดิตบูโรนะครับรายได้ยอดกู้ดอกเบี้ยทุกตัวของธนาคารทั้งหมดมีผลต่อการกู้ของคุณเป็นอย่างมากวันนี้นะครับผมสลับสับเปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลครับบ้านทุกหลังเราทำแบบเดียวกันคุณภาพงานเดียวกันนะครับ ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบไฟฟ้านะครับระบบประปาทุกอย่างที่นี่คือจดจัดสรรนะครับ แม้แต่ในส่วนของหลังคาเราก็ให้เกรด A ทั้งหมดเบอร์แรกนะครับเห็นไหมครับ แม้แต่เหล็กนะครับกาววันไนนะครับเรานะครับให้เหล็กนะครับเบอร์ที่เรียกว่าเบอร์หนา ที่สุดนะครับเบอร์แรกเลยนะครับแม้แต่นะครับวิศวกรยังบอกเลยว่าน้ำหนักนะครับที่คุณเอามาทำเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้เหล็กหนาขนาดนี้ก็ได้นะครับเราให้เหล็กเต็ม ไม่มีเหล็กกล่องไม่มีแบ่งครึ่ง ไม่มีขี้งกไม่มีขี้เหนียวจัดหนักจัดเต็มให้ลูกค้าทุกหลังอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มีเงินเดือน 10,000 ผมก็จัดให้ทุกท่านนะครับณโปรซิเมชั่นธนาคารตอนนี้2นอน1น้ำ1ครัวภายในบ้านเล็กๆพร้อมทั้งพื้นที่ซักล้างด้านหลังนะครับไม่ต้องต่อเติมใดๆทั้งสิ้นเราจัดให้นะครับทั้งหมดนะครับผมพาเดินวนมานะครับห้องนอนที่1ห้องนอนที่2เห็นนะเอานี้เอาแบบชิวๆมาเล่าสู่กันฟังเรื่องการกู้นะครับลูกค้าก็เห็นไปหมดแล้วว่าเป็นยังไงและการวางแผนทุกสถานะการกู้นะครับเห็นไหมครับกว้างๆผมยืนเห็นไหมครับ อารมณ์กว้างนะครับการที่ผมขยายแขนเนี่ย1.70 เมตรนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังแนวนี้นะครับทั้งตัวบ้านทั้งหมดนะครับ5 เมตรลึกถึง20นะครับในโซนด้านนี้ทั้งหมดที่คุณเห็นนะครับพื้นที่ซักล้างนะครับ2.20 เมตรกว้าง5 เมตรนั่นหมายความว่าคุณจะต่อเติมครัวต่อเติมอะไรทั้งหมดนะครับเรามีให้ครับหลังคาเมทัลชีตเราต่อหน้าเต็ม ไม่ต้องมานั่งทำบ้านคุณนู่นทำบ้านนี้ทำบ้านโน้นทำสลับสับเปลี่ยนมั่วทั้งสังกะสีเอ่ยหลังคาเอ่ยกระเบื้องเอ่ยเมทัลชีตเอ่ยมั่วกันไปหมดนะครับกลายเป็นว่าบ้านไม่สวยสลับสับเปลี่ยนมั่วหมดเดี๋ยวผมพามาชมด้านหน้าครับ มาเลย เห็นไหมครับที่สุดนะครับกว้างๆโปร่งๆโล่งๆนะครับไม่มีอีกแล้วครับผมบอกเลยนะวันนี้ผมแค่พามารีวิวให้ชมนะครับและบอกคุณว่าเสียดายอย่างแน่นอนนะครับลูกค้ามาดูมุมนี้นะครับดูมุมนี้กวาดตามองไปหน้าบ้าน อยู่มุมนี้นะครับมาอยู่มุมนี้ครับแล้วกวาดตามองไปหน้าบ้านนะครับ นะครับ สังเกตเห็นหลังคาไหมครับ หลังคาเรียงเพราะอะไรครับ หลังคาเรียงเพราะอะไรครับ เพราะผมต้องการให้พื้นที่หลังคามันเท่ากันทั้งหมด รอยต่อแล้วหลังคาก็จะไม่เกิดขึ้น รอยน้ำรั่วก็จะไม่มี บ้านใครบ้านมาต่างคนต่างทำเดี๋ยวกระเบื้องมั่งเดี๋ยวสังกะสีมั่งเดี๋ยวเมทัลชีทมั่งความสูงความต่ำไม่เท่ากันเกิดรอยรั่วตรงกลางระหว่าง สันกำแพงนั่นแหละที่คือปัญหาผมเห็นทั้งหมด นอกจากว่าได้ความสวยงามที่เรียงเป็นระนาบเดียวกันแล้วนะครับ ก็ยังเห็นถึงความสวยงามของตัวบ้านทั้งหมด ที่ผมทำให้นะครับ เป็นแบบมาตรฐานทั้งหมดพอลูกค้ามามองบ้านเห็นไหมครับ ก็จะมองกวาดตามองทั้งหมดเลยนะครับกวาดตามองทั้งหมดเลยเห็นไหมครับมันก็จะสวยงามเรียงเป็นระนาบเดียวกัน แล้วไฟก็จัดเต็มนะครับ ให้คุณปาร์ตี้ก็ได้นะครับ สังสรรค์ก็ได้นะครับ หรือ เพิ่มความสว่างนะครับ เพราะที่นี่คือกู๊ดเฮาส์ใจกลางเมืองหนึ่งเดียวนะครับ ในประเทศไทยที่ให้คุณง่ายที่สุดรู้ผลทันที ไม่มีอีกแล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลยครับเฟสนี้ไม่เหลือครับรอผมเท่านั้นในการขยายแปลงนะครับ รวมแปลง แบ่งที่เดี๋ยวจัดให้ครับ ยินดีต้อนรับสู่สวนของคนมีบ้านครับสวัสดีครับ